สวัสดีครับพี่สามารถครับ
สวัสดีครับ
ก็ขอต้อนรับพี่สามารถนะครับ เข้าสู่โชว์รูมนะครับโตโยต้าเป็นหนึ่งนะครับผมวันนี้นะครับต้องต้องขอบคุณนะครับพี่สามารถที่มารับรถ ยาริส เอทีฟนะครับ ที่โชว์รูมโตโยต้าเป็นหนึ่งนะครับ ก็จะขอสัมภาษณ์พี่นิดนึงนะครับพี่ของพี่มาจากจังหวัดอะไรครับผม
มาจากจังหวัดนครราชสีมานี่แหละครับ
อำเภออะไรครับพี่
อำเภอจักราช
โอเคครับทำอาชีพอะไรครับพี่
ข้าราชการครูครับ
ข้าราชการครูนะครับ โอเคครับทำไมถึงจองรถที่ที่นี่ครับพี่
ก็หาข้อมูลจากเว็บไซต์ทั่วๆไปแล้วก็เจอ เฟซบุ๊ก ของเซลล์ก็คือน้องเนี่ยครับ
แล้วพี่ทำสัญญาผ่านช่องทางไหนครับพี่
ช่องทางมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปติดต่อที่ทำงานที่โรงเรียนเลย
ระยะเวลาในการอนุมัติ
อ๋อรวดเร็วครับวันเดียว
วันเดียวนะพี่เนาะโอเคครับ
ครับ
พี่มีความประทับใจอะไรไหมครับอย่างไรบ้างครับที่ มารับรถที่โตโยต้าเป็นหนึ่งครับผม
ก็ประทับใจการบริการการตอบคำถามของ เซลล์คือถามไปแล้วได้คำตอบที่ชัดเจนกว่าที่อื่น
ครับ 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 ครับ
ครับคุยกันรู้เรื่อง
ครับ ครับ
เงื่อนไขตกลงกันได้
ครับโอเคครับผมวันนี้ต้องขอบคุณพี่สามารถใช้ช้างด้วยนะครับที่สละเวลามารับรถโตโยต้ายาริส เอทีฟครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ